เรื่องที่เจ้าสาวกังวลเกิดขึ้นจริง เปิดภาพงานฉลองวิวาห์หมาก ปริญ-คิมเบอร์ลี ก่อนเกิดเหตุไม่คาดคิด ชื่นมื่นสำหรับงานฉลองวิวาห์ของคู่รักพระนาง หมาก ปริญ สุภารัตน์ กับแฟนสาว คิมเบอร์ลี่ แอน โวลเทมัส วันนี้ 14 กันยายน 2566 ทั้งคู่จัดงานฉลองแต่งงานที่เลคโคโมประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นสถานที่แต่งงานในฝันของคิมเบอร์ลี่ งานนี้มีครอบครัวและเพื่อนๆ เดินทางไปร่วมอย่างอบอุ่น โดยเพื่อนๆที่ไปร่วมงานได้ถ่ายบรรยากาศฉลองวิวาห์ออกมาให้ได้เห็นกันเรื่อยๆ นอกจากจะโรแมนติกแล้วยังอบอวลไปด้วยรัก เจ้าบ่าวเจ้าสาวยิ้มแก้มแทบแตกเลยทีเดียว และในวันนี้มีฝนตกพรำๆลงมาด้วย ทำให้แขกหยิบร่มมาถือกลางขณะที่นั่งอยู่บนโต๊ะ แต่ทุกคนสู้มาก ไม่ลุกหนีไปไหนเลย เรียกได้ว่าชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าไปเลย ก่อนหน้านี้คิมเบอร์ลี่ถึงขั้นเครียดจนร้องไห้ เพราะกลัวฝนจะตกในวันวิวาห์ ล่าสุดได้มีการเผยชุดแต่งงานที่อิตาลีในวันนี้มาแล้ว ซึ่งเป็นชุดเรียบๆ เดทยาว ดุจเจ้าหญิง โดยมีเพื่อนๆสนิทได้มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ซึ่งหลายคนที่ได้เห็นชุดของเจ้าสาวนั้น ต่างก็บอกว่าชุดนี้เรียบดีค่ะ ยังไม่จัดเต็มแน่นอนเลย เหมือนเลี้ยงฉลองกับเหล่าเพื่อนสนิท ชุดจัดเต็มที่ไทยต้องอลังการแน่นอน